น่าจะเป็นเพราะว่าชุดวันนี้อะคสีขาวหรือเปล่าครับอ่ะอย่างนี้ครับคุณจุนโฮได้มาถ่ายซีรีส์นะเรื่อง King t h n Land ที่ไอคอนสยามของเรานะครับเป็นยังไงบ้างความรู้สึก่อนที่มาถ่ายก็우선이아이콘시암에서촬영을한다고했었을때정말촬영할때정말많이잘도와주시고그리고또야경을보면굉장히멋있는곳이다보니까 어, 되게 즐겁게 촬영을 했었습니다. 그래서 3일 동안 밤새 촬영을 했었는데, 이 분수쇼를 또 보면서 굉장히 어, 즐겁게 촬영을 했고, 또 아름다운 모습들이 드라마에 많이 담긴 것 같아서 굉장히. Oh, ก็คืออยากจะขอขอ,ขอบคุณทีมงานไอคอนสยามทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนที่มาถ่ายทำที่ไอคอนสยามทีมงานดูแลดีมากๆเลยครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ในซีรีส์เรื่องคิงเดอร์แลนนะคะก็คือ Night View ของประเทศไทยแล้วก็ฟาร์มเชนก็คือน้ำทูตรงดาเรเวอร์พาก็คือสวยงามมากๆเลยรู้สึกดีใจมากๆด้วยแล้วเขาทราบนะครับว่าแฟนๆนเดินตามรอยซีรีส์นะไปเที่ยวตามที่เขาถ่ายเลยนะ 네 예, 그렇게 어, 팬 여러분들께서 어, 킹덤인데 촬영지를 잘 이렇게 어, 여행을 하신다는 이야기를 듣고 굉장히 기뻤어요. 네 저도 되게 영광이라고 생각합니다. 그네이 인터뷰를 통해가에게또어습니다 네, 그 이번에 팬미팅서 어떤 이 네, 이을는어 어떤 는 정말 편안하게 말하면 정말 저의 제2의 고향 같은 느낌이고 또 자주 찾아뵙는 그리고 찾아오는 곳이기도 하지만 어, 이렇게 드라마로 촬영을 왔던 것도 처음이었고 그리고 또 여유를 가지고 태국의 어, 방방곡곡 정말 아름다운 곳을 봤던 것도 처음인 것 같아요. 그래서 이번에 왓아룬 사원도 굉장히 어, 인상 깊게 봤었고 아이콘 시안에서의 그 어, 촬영을 정말 잊지 못할 추억으로 남은 것 같습니다. คือการทุกครั้งที่ได้กลับมาที่ประเทศไทยรู้สึกแบบอุ่นใจมากๆเพราะรู้สึกว่าประเทศไทยคือบ้านที่สองของผมนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือมีโอกาสมาประเทศไทยบ่อยๆแล้วก็คือรู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสมาที่ประเทศไทยบ่อยแบบนั้นนะคะแล้วก็อย่างที่บอกตอนที่มาถ่ายคิงเดอรแลนด์ที่ประเทศไทยตอนนั้นรู้สึกอเ a ซิ่งมากๆเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาถ่ายทัปซีรีส์ในประเทศไทยสําหรับผมนะคะก็คือตั้งแต่ตอนที่มาถึงแล้วก็ที่ไอคอนสยามด้วยรู้สึกว่ามันเป็นการที่สร้างความทรงจำดีๆมากๆอีกครั้งหนึ่งด้ว อยะค่ะคุณช่วยบอกเขาหน่อยได้ไหมครับว่าผมยืนอยู่ตรงนี้ผมมองเขาแล้วเขาหล่อมากเลยนะฮะขอบคุณมากครับผมโทษนะผมฟังคุณแปลนะแต่ผมมองเขาเมื่อกี้แล้วเขามองผมแบบผมผมฉัอะไรที่มันหล่อขนาดนี้หล่อมากครับ 을많 어디가 요 정말 빼놓을 수 없는 이 아이콘 시합을 말씀드리고 싶고 여기서 그 유람선을 타고 이 강을 따라서 야경을 감상했었던 게 저한테는 굉장히 감명 깊었던 일이었어요 คือได้ไปหลายที่มากๆเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ขอบอกที่ที่แบบหยุดจดจําได้มากๆก็คือตอนที่มาถ่ายทาที่ไอคอนสยามแล้วก็ในซีนก็คือจะมีซีนหนึ่งที่ได้ขึ้นเรือเฟอร์รี่แล้วก็ได้ชมไนท์วิวอันนั้นคือสวยงามมากๆเลยชอบมากๆเลยครับแล้วมีที่ไหนในใจที่อยากจะไปเป็นพิเศษไหม <c oughs> อืมออเดร็กมันตุชวนกันให้ไปที่ไหนดีครับมีแนะนำไหมครับ เอาไว้ถามคนที่ทําข่าวทุกวันแนะนําที่ไหนดี <c oughs> เาขาไสรารเดี๋ยวผมจะลองไปอะครับที่ไหนดีครับที่ไหนดีนะฮะเอา้าที่ไหนดีฮะอยากให้คุณจุนอไปเที่ยวที่ไหน <c oughs> บ้านหนูเหรอ อาวิกิทะเลทะเลชอบไปทะเลขอชายหาดคุณชอบอะไรไหมชายหาดชอบอะไรชอบอะไรโอเคงั้นไปทางใต้เลยคบมูกาสิมีลันโอเคไหมเด่ยได้เลยครับได้นะครับแต่ผมมีที่นึงอีกที่นึงที่อีกที่นึงที่ผมบอกนะนะคุณไปที่เดียวน่าจะ4ภาพอยู่นั้นเลยนะอทุ ที่ไม่ต้องไกลมากเลยนะโบริจตั้งต่ตรงนี้ไม่ต้องไกลมากเลยผมบอกให้เลยสุขสยามนสุขสยามไปนู่มุกผมก็าันาถาถราาถ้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 าคิาเดาร้าถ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 าถ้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 าย้าถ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 าถ้า้า้าา้าา้ ใช่เลยครับคราวนี้พูดถึงช่วงฮอลเลเดซีซั่นหน่อยเนี่ย <Yeah. S 1> ซึ่งฮอลเลเดซีซั่นมันก็จะมีหลายซีซั่นใช่ไหมอ,อย่างของเราเนี5ปีใช่ไหมแล้วก็5เดือนต่อจากนี้ไปนะตั้งแต่ตุลาคมจนถึงกุมภาปีหน้าเนี่ยนะครับจะมีแบบ World Class Event อยู่ที่นี่หมดเลยนะครับแต่สำหรับคุณจุนโฮเองเ่ยชอบซีซั่นไหนมากที่สุดในการท่องเที่ยว사 크리스마스 시즌을 가장 좋아하는 것 같아요 a l k c h r 스 s t m a s party suit. Christmas? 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 c h r i s t m a m Christmas? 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 스 h r i s t m a s Christmas? c h r i s 은 m a s m c 이 ใช่ไหมครับสยามโอเคอ่ะมีบริเวณไหนในไอคอนสยามที่ประทับใจบ้างและมีตรงไหนที่อยากจะแนะนําแฟนๆชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับให้มาเที่ยวครับชนผู้ชมกดทุนเียก็คือตรงที่รีวิวพักอันนี้คือแนะนํามากๆเลยค่ะสวยจริงๆข้างหน้าริเวอร์ดอินกูจะคื 경을직접눈앞에서목격할수있다는굉장คือลีบ้าพาร์คสวยงามอยู่แล้วแล้วก็มีน้ำพุใช่ไหมครับก็คือสวยงามมากๆเลยแล้วก็แบบรู้สึกดีใจมากๆที่เราได้เห็นใกล้ๆด้วยอะครับโอเคครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับอยากให้คุณจุนโฮอวยพรให้กับไอคอนสยับในโอกาสที่ครบรอบ5ปีนีะครับจ้าครับเดี๋ยวเรื่อง50ปี อยากจะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้ผมได้มาร่วมงาน5ป e anniversary ของไอคอนสยามแบบนี้อีกครั้งหนึ่งคือรู้สึกว่ามีความสุขมากๆที่ได้มีโอกาสนี้มาเจอแฟนๆนะคะแล้วก็ค่ะแล้วก็อยากให้ไอคอนสยามเป็นไอคอนสยามที่ทุกๆคนรักเรื่อยๆตลอดไปครับ 저아 팬팬 어팬 네, 팬 여러분 정말 따뜻하게 그리고 뜨겁게 맞이해 주셔서 진심으로 감사드리고요. 저는 또 다음 달에 이곳에서 팬미팅을 하게 되는데 또 거기서 또뵐수 있었으면 좋겠습니다. ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ต้อนรับผมอบอุ่นขนาดนี้นะคะผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนแล้วก็เดือนหน้าเดือนธันวาคนะคะผมก็จะมีงานแฟนมิตต้กของผมในประเทศไทยหวังว่าเจอทุกๆคนในงานแฟนมิตต้กของผมด้วยนะคะขอเสียงดังให้กับคุณลีจุนโฮครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มาร์คชวนทั้งลีจุนโฮโอ้ยกลับบ้านทะทิ <laughs> ะมาถึงช่วงเวลาสำคัญอีกช่วงหนึ่งนะครับกับปรากฏการ